ผมเอาเบิ้งเออบักเผาครับผมเออบักเผาหรือเนื้อเสือนะครับ นี่ครับผม มันก็งามนะครับได้มาเอิกนึงนี่เพื่อจะปาดแบ่งเครื่องนะครับนะนี่มันจะแบ่ง ประมาณนี้ สวยอยู่นะครับ สีเหลืองอ่องตองนะครับนะ นี่แข็งแข็ง นี่แต่ละส่วนแต่ละส่วนนะครับผมนี่คือเสือ ร้องไห้เนี่ยเสือเออบักเผามันจะติดกันนะครับเนี่ย เวลาส่วนอย่างมันเขาจะย่างแบบปาดปื๊ดเนี่ยปาดแบบนี้ เนื้อเสือร้องไห้ นี่เขาจะปาดอย่างนี้ นะครับผม ของแท้ เวลาเพิ่นขายนะเพิ่นบ่อยขายเพิ่นบ่อยปาดจังสีได้ครับเนี่ยเพิ่นบ่อยปาดมาทาง ทางเงาทางขวางนะครับเพิ่นจะปาด ปั๊บ นี่เพิ่นจะปาดแบ่งขาย นี่ เออข้าวเนื้อเสือให้เนี่ยเพิ่นเพิ่นจะเอาให้เฮาแบบนี้นะครับ แต่ส่วนที่แข็งๆอ่ะมันก็ได้เด้อย่างละนิดอย่างละหน่อยว่าซั่นเนาะครับเนาะ นี่ กลเม็ดการขายของร้านเนื้อเนาะครับเนาะเพราะว่าเขาไปขายคันยี่ซื้อซื้อต้องยกเป็นลูกแบบนี้ นะครับเนาะหมอเป็นพวงเป็นยวงจังซี่เป็นก้อนเลย ครับผม แล้วก็นี่ตับบักจาบเลยครับเมื่อนี้ตับงามตับงาม ของแท้ สวย ตับย้อน ย้อนบ่เหลือแล้ว ย้อนเสีย นี่ ใส่ปิ้งเลยโอ้สุดยอดครับผมสุดยอดสุดยอดยามเช้าก็สวยสดหมดทุกวันนะครับผมสวยงามๆเผื่ออยากจัดก็จะมาจัดได้ครับเด้อ เบิ้งบรรยากาศยามเช้าช่วงนี้สองสามมื้อครับรถติดมากๆเลยครับผมเนี่ยอยู่ข้างหน้าเส้นที่ไปมอเตอร์เวย์ครับผมมันมีหลุมมีบ่อมีน้ำท่วมนะครับน้ำน้ำขัง นี่แหละเพื่อมากกับล่วงหน้าในเด้อครับเด้อเพราะว่าเพื่อ รถติดนะครับผมช่วงกลางวันนะครับ แล้วก็มีเนื้อ หลายส่วนนี่อันนี้ก็งาม เนื้อสัน เนื้อเห็ดลาบเห็ดก้อย เนื้ออีกส่วนหนึ่งมันหลายมีหลายส่วนนะครับ อันนี้เนื้อกระโพกสะโพก สะโพกบกดาก เห็ดงัวหน่อยซอยจุ เห็ดเนื้อลาบ เหนียวตุยๆเพิ่นนะครับผม ไปครับสำหรับคลิปนี้ครับผม วันพุธ แน่นอน ไปครับ